โอ้โอ้เราต้องรีบปีนปีนขึ้นไปน้ำกำลังจะมาทุกคน ปีนกูจะปีนอ๋ออ๋อปีนปีนน้ำมาแล้ว
ไอ้ควาย
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีทุกคนเลยเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมHuwFuและวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการหัวฟูทัวร์แมปนะครับผมซึ่งมีน้องอ่าได้ส่ง map เข้ามาน้องแซนเขาส่ง map เข้ามานะครับบอกว่าพี่ช่วยอ่ารีวิวหรือเล่น map ผมหน่อยอันนี้กติกานะครับผมสวัสดีทุกคนลองกดสีแดงห้ามกระโดดห้ามโดนน้ำเด็ดขาดอ่าและสร้างโดยปั๊บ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 และสาเหตุที่ใช้ว่าแทนชื่อเก่าไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหนีน้ำท่วมครับน้องเขาบอกให้หนีน้ำท่วม ไหนน้ำ น้ำอยู่ไหน ไหนอะ โถไม่เห็นจะมีน้ำท่วมเลยโห มึงจะ <laughs> What the fuck แทนที่น้ำแม่งจะค่อยๆขึ้นนี่มึงล่อมาพึบเดียวท่วมเลยเหรอฮะ สารยำเว้ย เริ่ม เริ่ม หนีน้ำท่วมหนีน้ำท่วมหนีน้ำท่วมทุกคนโลกเรากำลังจะแตกกำลังเจอวิกฤตน้ำท่วมอย่างหนักเราต้องหนีฮะ อ้าวชิบหายแล้วไปไงล่ะทีนี้ เออเฮ้ยน้ำท่วม น้ำมันขึ้นมาแล้วมันผึบผึบมันผึบผึบไม่จะต้องขึ้นตึกนั้นเออว่ายน้ำไปเออเฮือ
ไอ้ควาย
ไปตึกขวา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 เออไปตึกขวา โดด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 น้ำกำลังมาเราต้องขึ้นไปให้ ถึงที่สุดถึงสุดยอด โอ้น้ำมันมาแล้ว เย้ว้าว ว้าว ผ่านผ่าน โอ้โอ้เราต้องรีบปีนปีนขึ้นไปน้ำกำลังจะมาทุกคน ปีนกูจะปีนอ๋ออ๋อปีนปีนน้ำมาแล้ว รีบไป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 เลย เอาอะไรวะเนี่ยเอา What the fuck เอา มึงเป็นโรคอะไรเนี่ยแล้วกูกระตุกโอ้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เออ มา มาเด้ มาเด้อ่าน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว กระตุก น้ำมาแล้วกระตุก โอ้โห คนสร้างแมปมึงเห็นไหมเนี่ย น้ำมาแล้วมึงกระตุกเนี่ย เออ เอาไว้ รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เออ เฮ้ยมึงขึ้นด้วยเด้ เออ เอ้า มันไม่ขึ้นน่ะ โอ้ยแม่งหลอกกูแล้วไอ้เหี้ย คนสร้างแมปอะ โอ้ย ไอ้เหี้ย
What? What the fuck?
นี่นี่แหละ นี่แหละ ตัวดีเลย แบบนี้แหละ เออ เออผ่านผ่านผ่านเออ เอาเว้ย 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 Holy shit น้ำแม่งมาแล้ว โอ้ย คุยอะไรเนี่ย มึงด่านเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ชิบหายเอ้ย มึงก็ขยันสร้างแมป มาให้พี่เล่นกันจริงๆ ไอ้พวกนี้มึงต้องการอะไรจากพี่ เออ เอาเว้ย ดูดูดูเห็นไหมมันแหลกนะเนี่ย ดูดิ เวลาน้ำขึ้นมา frame rate มันลดเลยหวบเลยนะ เออ มาเว้ย เอารีบไปรีบไป เออ รีบไปรีบไปฮึบ เออ รีบไปรีบไปได้เว้ยได้เว้ยฮึบ Holy shit ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า สบายสบาย เออ เอาวะ เอาชิบหายแล้ว แล้วไปยังไงทีนี้ เดี๋ยว โอ้ ตรงนี้ โอ้ ก็ไม่บอก บอกปลอบมึงเอ้ย เออ โอ้โห โอ้โห โอ้เช็ดเค กูจะรู้ไม่ได้ทางไหนทางไหน ว้าว เฮ้ย และในที่สุด กูก็ผ่านโอ้โหอย่างชอบเลยอะครับน้องๆ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ทุกคนรับชมรับฟังมาขอบคุณมาก นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องแซนด้วยที่สร้าง map ปั่นประสาทมาให้พี่เล่นนะครับผม ถ้าใครอยากให้พี่ไปเล่น map ไหน map ที่เราสร้างหรืออะไรยังไงก็สามารถทิ้งชื่อ map แล้วก็ ไอ ดี map ไว้ได้เลยนะครับ พี่จะไปเล่นให้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้หัวฟูต้องขอตัวอ๋อเราก็อย่าลืมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า ทักทายกันด้วยล่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน